ขอต้อนรับทุกท่านสู่รั้ว กศน.จังหวัดระนอง อาณาจักรแห่งการเรียนรู้ ด้วยความยินดียิ่ง สำนักงาน กศน.จังหวัดระนอง ได้กำหนดจุดเน้นการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก บนหลักการที่ว่า กศน.เพื่อประชาชน ก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพ และมีจุดเน้นการดำเนินงานตามบทบาทและภารกิจของสถานศึกษาในสังกัด โดยมีผลการดำเนินงานสรุปได้ดังนี้ สำนักงาน กศน.จังหวัดระนอง ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนางนยนาจำเนียร ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดระนอง มอบหมายให้บุคลากรในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมออกร้านกาชาด ประจำจุดรับของรางวัล ในงานอาบน้ำแร่แลระนอง ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานอเนกประสงค์ เทศบาลเมืองระนอง และมอบหมายให้นางสาวธิดารัตน์คล้ายทอง นักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ และนายสุรชัยปิ่นแก้ว พนักงานพิมพ์สสาม เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ ด้านแผนงานงบประมาณ และการติดตามการประเมินผล ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรม ที เค พาเลซ แอนด์ คอนเวนชั่น เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ตามที่สำนักงาน กศน.กำหนดให้มีการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ กศน.ตำบลต้นแบบ สามารถเป็นต้นแบบในการพัฒนา กศน.ตำบลให้มีประสิทธิภาพ อันเป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน ได้อย่างแท้จริง ประชาชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งกำหนดให้มีการคัดเลือกตั้งแต่ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับกลุ่มสำนักงาน กศน.จังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ ทั้งนี้ สำนักงาน กศน.จังหวัดตรัง ในฐานะประธานสำนักงาน กศน.จังหวัดกลุ่มอันดามัน กำหนดการลงพื้นที่ประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลเชิงประจักษ์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด เมษายน สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.ตำบลที่ได้รับการคัดเลือก โดยนางนยนาจำเนียร ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดระนอง ในฐานะกรรมการประเมินคัดเลือก ได้เข้าร่วมการประเมินในครั้งนี้ โดยวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ได้ลงพื้นที่ประเมิน ณ กศน.ตำบลเกาะพะยาม อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ลงพื้นที่ประเมิน กศน.ตำบลบางไทร อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา วันที่ ยี่สิบหก เมษายน ลงพื้นที่ประเมิน กศน.ตำบลป่าครอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ลงพื้นที่ประเมิน กศน.ตำบลเขาใหญ่ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ และวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ลงพื้นที่ประเมิน กศน.ตำบลบ้านนา อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ทั้งนี้ ผลการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมพลัส ระดับสำนักงาน กศน.จังหวัดกลุ่มอันดามัน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ กศน.ตำบลเกาะพะยาม ซึ่งได้รับรางวัลยอดเยี่ยม และได้ไปต่อในการประเมินคัดเลือกระดับภาคใต้ต่อไป กศน.อำเภอละอุ่น ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนางสาวคริชนันท์ กาญจนานนท์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอละอุ่น พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ถวายความเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์ และลงนามถวายพระพร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมจัดกิจกรรม สอง เมษายน วันรักการอ่าน จัดแสดงมุมเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านออนไลน์ โดยการเชิญชวนประชาชน ร่วมจัดกิจกรรมลงนามถวายพระพร ชมนิทรรศการออนไลน์ พร้อมกิจกรรมแบบทดสอบความรู้ เรื่องสารานุกรมไทย ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอละอุ่น และครูกศน.ตำบล ได้เข้าร่วมกิจกรรมสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามโครงการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งจัดขึ้น ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านนา ยาว หมู่ที่หนึ่ง ตำบลละอุ่นเหนือ รวมทั้ง กศน.อำเภอละอุ่น ได้เข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา โดย กศน.อำเภอละอุ่น ได้มีการสาธิตการกวนสบู่เหลว พร้อมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ พื้นที่อำเภอละอุ่น ทั้ง เจ็ด ตำบล กศน.อำเภอสุขสำราญ ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนายอุเทนน้อยแผลง ครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสุขสำราญ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.อำเภอสุขสำราญ อีกทั้ง ครู กศน.ตำบล ประจำศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านแหลมนาว และครู กศน.อำเภอกระบุรี นำนักศึกษาเข้ารับเกียรติบัตร การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทย สำหรับเยาวชน ในงาน สอง เมษายน วันรักการอ่าน ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ท้องฟ้าจำลอง กรุงเทพมหานคร และ กศน.อำเภอสุขสำราญ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาระดับจังหวัด เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีนายราชันมีน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธาน ณ ชุมชนริมคลองกำพวน หมู่ที่สอง ตำบลกำพวน กศน.อำเภอกะเปอร์ ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนายวีรพันธ์สุทธิเพชร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอกะเปอร์ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมลงนามถวายพระพร เนื่องในวันที่ สอง เมษายน วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และจัดกิจกรรม สอง เมษายน วันรักการอ่าน โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ทำแบบทดสอบสารานุกรมไทย สำหรับเยาวชน เพื่อลุ้นรับเกียรติบัตร และการลงนามถวายพระพรออนไลน์ การจัดนิทรรศการส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ซึ่งจัดขึ้น ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอกะเปอร์ และจัดกิจกรรมมอบเกียรติบัตร หลักสูตรการรู้หนังสือไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยกลุ่มกศน.ตำบลบางหิน มีผู้จบหลักสูตรได้รับวุฒิบัตรจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางหิน เป็นผู้มอบ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบางหิน รวมทั้งจัดกิจกรรมร่วมกับสสปชต.จังหวัดระนอง โครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบล อบรมเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตยระดับตำบล ห้า ตำบล โดยมีนายชัยวุฒิบุตรศรี นายอำเภอกะเปอร์ เป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งจัดขึ้นณห้องประชุมเทศบาลตำบลกะเปอร์ กศน.อำเภอเมืองระนอง ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนางสาววาสนาพรหมบางยวน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองระนอง พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมการประเมินกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมพลัส ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอันดามัน โดยมีนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง เป็นประธานกรรมการ การประเมินกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมพลัส ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอันดามัน ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา โดยทั้งนี้การประเมินคัดเลือกดังกล่าว ได้เสร็จสิ้นและสัมฤทธิ์ผลตามที่ตั้งไว้ และผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองระนอง พร้อมด้วยครูกศน.ตำบล ร่วมเป็นวิทยากรค่ายยาเสพติด โครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดระนอง สาขาอำเภอเมืองระนอง ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดน จังหวัดระนองที่หนึ่ง และห้องสมุดประชาชนจังหวัดระนอง และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง จัดกิจกรรม สอง เมษายน วันรักการอ่าน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มเป้าหมายพิเศษ มูลนิธิการศึกษาประกายแสง กิจกรรมมีดังนี้ การลงนามถวายพระพร ชมพระราชประวัติของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ชมนิทรรศการเจ้าฟ้านักอ่าน เจ้าหญิงนักเขียน และทำแบบทดสอบออนไลน์ เรื่องตามรอยเจ้าฟ้านักอ่าน ทั้งนี้ บรรณารักษ์ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ณ บขส.ระนอง ตำบลบางริ้น และห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ ห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาดภูมิชนก ตำบลเขานิเวศ กศน.อำเภอกระบุรี ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนางนิภา พุ่มกะเนา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอกระบุรี พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลากระพงขาว จำนวน สามหมื่น ตัว ณ หาดฟ้าผ่า หมู่ที่ ห้า ตำบลปากจั่น ทั้งนี้ ครู กศน.ตำบลน้ำจืด เข้าร่วมการอบรมครู กศน.เพื่อเป็นวิทยากรแกนนำ นักจัดการเรียนรู้ สำหรับกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุ ภายใต้โครงการการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต สมอง ของผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน ณ ห้องวิภาวดี โรงเรียนปรินสตัน กรุงเทพมหานคร และจัดกิจกรรมโครงการวันรักการอ่าน สอง เมษายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วย การลงนามถวายพระพร กิจกรรมบิงโกรักการอ่าน กิจกรรมถอยรหัสภาพ กิจกรรมการประกวดส้มตำลีลา โดยมีนายประภาส ขุนพิทักษ์ นายอำเภอกระบุรี เป็นประธานในพิธี ซึ่งจัดขึ้น ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เทศบาลตำบลน้ำจืด อำเภอกระบุรี พวกเราชาว กศน.จังหวัดระนอง จะมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ อย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถ เพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดระนอง ที่อยู่นอกระบบโรงเรียน ได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างเหมาะสม และมีคุณภาพ สมดังเจตนารมณ์ที่ว่า
การศึกษาพัฒนาความคิด พัฒนาชีวิต พัฒนาสังคม